สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยวันที่เจ็ดมกราคมหกห้านะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของ วันที่หกกันก่อนนะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับที่ผมให้ไว้นะครับผมให้เด่นไปที่สามกับหนึ่งนะครับ ผลน้อยพิเศษนะครับสาม ห้า สาม หก สามนะครับก็เข้ามาที่สามบน แล้วก็สามล่างนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนำไปใช้เป็นรูดสิบเก้าประตูนะครับก็จะได้ที่สองเด้งนะครับ นอยปกตินะครับสี่ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับก็เข้ามาที่สามหลักสิบบนนะครับ นอย วี พี สี่ หก สอง ห้า ห้านะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ ในส่วนของเด่นนอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่แปดกับเก้านะครับ ผลนะครับสาม ห้า สาม หก สามนะครับอันนี้ก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่ห้าหลักสิบบนนะครับ ต่อไปเป็นผลนอยปกตินะครับนอยปกติผมให้เด่นไปที่สามกับสี่นะครับฟันไปที่สามนะครับ ผลนะครับสี่ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่สามหลักสิบบนนะครับแล้วก็เข้าตัวเจาะสาม เจ็ดนะครับสองตัว ก็ในส่วนของนอยปกติก็รับไปสองเด้งนะครับแล้วก็สามตัวพลาดไป ตัวหนึ่งนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับสำหรับนอยปกตินะครับ ส่วนนอย วี พี นะครับผมให้เด่นไปที่เจ็ดกับแปดนะครับผลสี่ หก สอง ห้า ห้านะครับ ก็ในส่วนของตัวเด่นสองตัวก็ถือว่าหลุดนะครับเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่ห้า ล่างนะครับแล้วก็มาเบิ้ลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันใน แนวทางของวันนี้กันต่อนะครับ เริ่มกันที่เด่นนอยมัดรวมนะครับนอยมัดรวมวันนี้นะครับผมคำนวณได้ที่สอง และก็หกนะครับ ผมฟันไปให้ที่สองนะครับ ก็สำหรับนอยมัดรวมนะครับสองกับหกนะครับ มีสิทธิ์มาได้ทั้งสามนอยนะครับเช่นเดิม สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับ ก็ให้เน้นย้ำนะครับนำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับทั้งสองและก็หกหรือจะนำไปรูดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้งสามนอยเช่นเดิมนะครับ ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย วี พี นะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับว่าเด่นนอยมัดรวม จะมากันต่อเนื่องยาวๆหรือเปล่านะครับเพราะตั้งแต่ลงคลิป มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเด่นนอยมัดรวมเรายังไม่เคยพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เด่นน้อยพิเศษนะครับเด่นน้อยพิเศษนะครับผมคำนวณได้ที่เก้า และก็ศูนย์นะครับ ผมฟันไปที่ศูนย์ ชุดคู่เก้านะครับก็จะได้ที่เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและก็ศูนย์แปดนะครับ ชุดสามตัวจะได้ที่ศูนย์ ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์หก แล้วก็สี่ศูนย์หกนะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ คำนวณได้ที่แปด หนึ่ง และก็สี่นะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปที่ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ชุดสามตัวฟันไปให้ที่สี่ศูนย์หก สำหรับนอยพิเศษนะครับให้ระวังเบิ้ล หามกันไว้ด้วยนะครับมีสิทธิ์มาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นอยปกติกันเลยนะครับ แนวทางของนอยปกตินะครับ เด่นสองตัวนะครับผมคำนวณได้ที่สี่ และก็ห้านะครับ ผมฟันไปให้ที่สี่นะครับ ชุดคู่สี่เช่นเดิมนะครับก็จะเป็นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็สี่แปดนะครับ ชุดคู่ห้าก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าห้า แล้วก็ห้าแปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะได้ที่สี่ สี่ ศูนย์แล้วก็ห้า สี่แปด แล้วก็แปด สี่ศูนย์นะครับ เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับมาที่ห้า แปด และก็หนึ่งนะครับ ชุด สองตัวนะครับผมฟันไปที่สี่ศูนย์ แล้วก็สี่แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ห้า สี่แปดนะครับ ก็ในส่วนของตัวเด่นสองตัวนะครับสี่กับห้านะครับห้าก็จะมาชนที่เด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสในการมา เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็ สี่อาจจะไม่มาก็ได้หรือจะมาทั้งคู่หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันในเย็นนี้นะครับ เรามาต่อกันที่นอย วี พี กันเลยนะครับนอย วี พี ผมคำนวณได้ที่เก้า และก็ศูนย์นะครับ ฟันไปให้ที่ศูนย์นะครับ ชุดคู่เก้านะครับก็จะได้ที่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับชุดคู่ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวก็จะได้ที่เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ สาม ศูนย์เจ็ดนะครับ เด่น ชุดเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับคำนวณได้ที่เจ็ด ศูนย์ แล้วก็สามนะครับ ชุดสองตัวผมฟันไปที่ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ชุดสามตัวฟันไปให้ที่สามเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ในส่วนของตัวเด่นสองตัวนะครับเก้ากับศูนย์นะครับก็มาชนกันที่ศูนย์กับเด่น สามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ ก็หวังว่าแนวทางจะเดินต่อเนื่องนะครับ ก็ผมย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆกันในวันนี้และก็ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ